อัปเดตศูนย์ชาวนาไร่ละ 500 บาท ไม่เกิน 20 ไร่ นฤมลรัฐมนตรีเกษตรคาดเสนอเข้าที่ประชุมครม.สัญจรเชียงใหม่ 29 พฤศจิกายน พ่วง 2 โครงการผ่านศูนย์ข้าวชุมชน 543 ศูนย์ เพิ่มประสิทธิภาพลดต้นทุนการผลิต สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตข่าวสารประจำวันที่ 20 พฤศจิกายน 2567 ด้านคุณนฤมลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยภายหลังเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหาร้ข้าวแห่งชาติด้านการผลิตครั้งที่
ได
1/67 ว่า ตามที่คณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบข.มีมติวันที่ 8 พฤศจิกายน 67 ให้คณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการผลิตทบทวนโครงการสนับสนุนปุ๋ยลดต้นทุนหรือโครงการปุ๋ยคนละครึ่งกรอบวงเงิน 29,980 ล้านบาท เนื่องจากเกิดปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ปัจจุบันล่วงเลยระยะเวลาการสนับสนุนปัจจัยการผลิตหรือปุ๋ยไปแล้ว อีกทั้งในช่วงพฤศจิกาธันวาเป็นช่วงที่เกษตรกรส่วนใหญ่72% อยู่ในช่วงของการเก็บเกี่ยวผลผลิตและนำผลผลิตข้าวออกสู่ท้องตลาด ทำให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวเรียกร้องให้รัฐบาลดำเนินงานในโครงการไร่ละ 1,000 บาท ไม่เกินครัวเรือนละ 20 ไร่ หรือไม่เกินครัวเรือนละ 20,000 บาท จากปัญหาและอุปสรรคของโครงการปุ๋ยคนละครึ่งและข้อเรียกร้องของพี่น้องชาวนา ดังนั้นที่ประชุมจึงมีมติเห็นชอบให้ยกเลิกโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง และเห็นชอบให้ปรับเปลี่ยนเป็นการสนับสนุนค่าเก็บเกี่ยว อัตราช่วยเหลือไร่ละ 500 บาท ไม่เกิน 20 ไร่ วงเงินรวมดอกเบี้ยอยู่ที่ 3.05% หรือจำนวน 27,550 ล้านบาท ซึ่งจะเสนอนบข.พิจารณาให้ความเห็นชอบต่อไป พร้อมกันนี้ที่ประชุมยังได้เห็นชอบในหลักการมาตรการเพิ่มระดับผลิตภาพของการปลูกข้าว โดยศูนย์ข้าวชุมชนในการผลิตและกระจายเมล็ดพันธุ์ข้าวจำนวน 2 โครงการ เป้าหมายคือ 543 ศูนย์ อาทิเช่น 1 โครงการศูนย์รวบรวมผลผลิตและกระจายสินค้าข้าว 2 โครงการสนับสนุนและการลดต้นทุนการผลิตด้านเกษตรกรสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว จะนำเสนอนบข.พิจารณาอนุมัติเห็นชอบภายในสัปดาห์หน้า และเสนอคณะรัฐมนตรีหรือครม.พิจารณาเห็นชอบต่อไป โดยที่ประชุมนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย ประธานกรมการข้าว ระดับประเทศตลอดจนผู้แทนชาวนาต่างแสดงความเห็นและพึงพอใจในมติดังกล่าว ด้านนายณัฐกิจ อธิบดีกรมการข้าวกล่าวว่า คณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการผลิต มีมติเห็นชอบให้ยกเลิกโครงการปุ๋ยคนละครึ่งมาสนับสนุนค่าเก็บเกี่ยวอัตราช่วยเหลือไร่ละ 500 บาทไม่เกิน 20 ไร่ โดยชาวนาได้รับเงินชดเชยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผลของผลผลิตโดยพิจารณาตามกรอบวงเงินที่มีอยู่คือ 29,980 ล้านบาท ส่วนวงเงินที่เหลือจะเสนอ 2 โครงการคู่ขนานเพื่อเป็นการเพิ่มศักยภาพให้ศูนย์ข้าวชุมชนเกิดความเข้มแข็งต่อไป และไม่เป็นการเพิ่มภาระให้รัฐบาลอย่างไรก็ตาม การจะเดินหน้าโครงการใหม่นี้ได้จะต้องมีการเสนอขอเปลี่ยนแปลงมติครม.เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2567 ที่ระบุว่าให้หน่วยงานหลีกเลี่ยงในการดำเนินงานในลักษณะของเงินอุดหนุน เงินช่วยเหลือ เงินชดเชย หรือประกันราคาสินค้าโดยตรงแก่เกษตรกร ค่ะ นี่ก็เป็นการอัปเดตล่าสุดนะคะ ประจำวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้ ในเรื่องของการจ่ายเงินไร่ละ 1,000 บาท ปรับเปลี่ยนมาเป็นไร่ละ 500 บาท ก็รอมตินะคะจากครม.อีกทีหนึ่งสำหรับวันนี้นะคะ ท่านไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้และไม่อยากพลาดการอัปเดตข่าวสาร อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ